สวัสดีครับ บี ยู จี bugbike shop ครับ วันนี้พาชม Suzuki Boulevard นะฮะ อ่า ก็วันนี้มาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวมาดูของเดิมกันก่อนนะฮะ คันนี้คือพี่เขาเนี่ยไปซื้อมือสองมา ท่อชุดเนี้ยผมเคยทำไปให้ใส่รถคันนี้ไปแล้ว แล้วคราวนี้มันเปลี่ยนมือเจ้าของมา แล้วมันก็กลับมาหาเราอีกครั้งนะฮะ ก็คือเป็นคันที่เราเคยทำท่อไปนะฮะ วันนี้เรามาเพิ่มเติมก็คือนี่มีชิวข้างหน้านะครับ ไล่กันไปจากจุดนี้แล้วกันเนาะชิวข้างหน้าเป็นชิวแท้นะครับ เป็นของ Harley Davidson Softail นะฮะอ่าเป็นตัวสไลด์สองระดับนะครับ ตรงข้างล่างเป็น smoke นะฮะข้างบนเป็นชิวใสนะแล้วก็สร้างขาใหม่ขึ้นมาเห็นไหมฮะอ่านี่ขาของเรานี่เป็นเพลาตันนะฮะยึดกับตัวข้างๆนะครับทำใหม่อ่าให้ดูด้านข้างนะฮะอยู่ในระดับที่ไม่สูงมากนะฮะกำลังดี ความพิเศษของชิวตัวนี้ก็คืออ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่ของแท้นะฮะตา เอช ดี ยังอยู่อยู่เลยอ่ะนี่มันปลดได้นะฮะหมายถึงว่ามันสไลด์รูได้นะครับ สไลด์ขึ้นมาปึ๊บอ่าขออนุญาตแป๊บหนึ่งอ่ะนี่นะครับ แล้วก็กดเข้าไป นี่ตำแหน่งของชิวก็จะถูกปรับให้สูงขึ้นนะครับอ่าก็แล้วแต่ความถนัดของคนว่าอยากได้ชิวสูงหรือต่ำลงประมาณไหนระดับไหน ตัวนี้สามารถทำได้นะครับอ่าอ่ะเดี๋ยวเอาลงให้ดูอีกทีนึงแต่ผมว่าผมชอบสั้นๆแบบเมื่อกี้นะกำลังดีแล้วอ่ะอ่ะดันลงไปเห็นไหมครับ ง่ายๆนะอ่านี่คือลูกเล่นของมันนะครับอ่ามีกระจกด้วยพี่เขาซื้อกระจกอ่ะเป็นกระจกแต่งเพิ่มเติมอันใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็กันล้มนะฮะกันล้มสแตนเลสของเราจะไม่บังคาดหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ก็สบายใจได้ในเรื่องของปัญหาเรื่องความฮีทความอะไรเนี่ยไม่ไม่น่าจะมีปัญหาละนะครับ ใช้งานได้จริงนะฮะอีกจุดหนึ่งหลายคนถามว่าแล้วมันจะแข็งแรงกว่าเหล็กเหรอ อันนี้ผมต้องบอกงี้นะครับว่ากันล้มเนี่ย หน้าที่ของมันก็คือ กันล้มได้ดีระดับหนึ่งแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันเกิดปัญหา อย่างนั้นจริงๆนะครับก็คือมีการเกิดอุบัติเหตุอะเนาะ ให้มันบิดให้มันงอโดยที่มันไม่ล้างตัวน็อตดีกว่าเพราะว่าถ้ามันดึงตัวน็อตด้วยแล้วเราเอาของไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวมัน ตัว body frame มันอาจจะเสียหาย แต่อย่างนี้มันก็ไม่ดึงนะครับ อ่า อ่ะสุดท้ายครับแร็คหลังแร็คหลัง นี่ งานสแตนเลสเพลาตันยึดนอกนะฮะพื้นที่ด้านในมันน้อยมากเลยเดี๋ยวมันจะไปเบียดสีเอา อันนี้ก็เป็นยึดนอกเอานะครับ มีเดือยไว้รัดของนะสแตนเลสเพลาตัน อยู่ในระดับที่เหนือไฟท้ายนะครับไม่บัง ไม่บังน็อตนะครับสามารถขันออกได้นะครับ อ่านี่คือภาพรวมของมัน เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันสักหน่อย ก็ตัวนี้ก็จริงๆก็เป็นท่องานของเรานะครับแล้วก็เปลี่ยนมือเจ้าของรถอย่างที่บอกนะครับแต่มันก็กลับมาอีกทีนึง ก็เลยเดี๋ยวให้ฟังเสียงกันสักหน่อยหากุญแจไม่เจอแป๊บนึง อ่าโอเค สองออกสองนะครับ ปากตัดตรง คอท่อมีฮีทชิลครอบนะครับ มาฟังจังหวะเปิดคันเร่งกันสักนิดนึง ถ้าอยู่บนถนนก็กำลังดีนะครับไม่ดังมาก ประมาณนี้นะฮะ ให้ดูภาพรวม ด้านข้าง โอเคสวยงามนะครับเดี๋ยวคันนี้ก็คงมาตกแต่งเพิ่มเติมกับทางร้านเรา แล้วถ้ามีอะไรอัปเดตหรือว่า ตกแต่งส่วนไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็รอชมที่ร้านนะครับ เราจะมาอัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน นะครับ โอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของ Suzuki Boulevard คันนี้นะครับ สนใจก็ทักทายกันทางเพจกันเข้ามานะครับ Bugbike Shop นะฮะได้ทุกช่องทาง YouTube ก็ Bugbike Shop search ชื่อรุ่นแล้วตามด้วย Bugbike Shop อ่า Facebook ก็ Bugbike Shop นะฮะ Line ไอ ดี ก็ B U G B I K E S H O P Bugbike Shop ตัวติดกันหมดโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ครับ โอเคครับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ